สวัสดีผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโฮเมอร์ กวีผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรีกโบราณ ผู้ประพันธ์มหากาพย์อันเป็นอมตะ อีเลียด และโอดิสซี ซึ่งมีอิทธิพลต่อวรรณกรรมและวัฒนธรรมตะวันตกมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวชีวิตของโฮเมอร์นั้นมีความลึกลับมาก จนมีการถกเถียงกันว่าเขาเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงหรือไม่ ตามตำนานกล่าวว่าเขาเป็นกวีตาบอดที่เดินทางไปทั่วกรีก ขับร้องบทกวีของเขาในที่ต่างๆ บางตำนานว่าเขาเกิดที่เกาะคีออส บ้างก็ว่าเกิดที่สเมอร์นา แต่มีเมืองถึง7เมืองที่อ้างว่าเป็นบ้านเกิดของเขา มหากาพย์อีเลียด เล่าเรื่องราวช่วงสุดท้ายของสงครามเมืองทรอย เน้นที่ความโกรธของอะคิลิส นักรบผู้ยิ่งใหญ่ของกรีก ที่มีต่อกษัตริย์อากาเมนอน และผลกระทบของความโกรธนั้น เรื่องราวไม่เพียงแค่เล่าถึงการรบ แต่ยังลงลึกถึงธรรมชาติของมนุษย์เรื่องเกียรติยศ ความรักความแค้น และชะตากรรม ส่วนโอดิสซีเล่าเรื่องการเดินทางกลับบ้านอันยาวนานของโอดิสซีอุส หลังสงครามเมืองทรอยสิ้นสุด เขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งยักษ์ตาเดียว แม่มดที่เปลี่ยนคนเป็นหมู พายุร้ายและการทดสอบจากเทพเจ้าในขณะที่ภรรยาของเขา เพเนโลเป รอคอยอย่างซื่อสัตย์ท่ามกลางผู้ชายมากมายที่มาขอแต่งงาน จุดเด่นของงานโฮเมอร์คือความสามารถในการสร้างตัวละครที่มีมิติลึกซึ้ง แม้แต่ศัตรูอย่างเฮกเตอร์แห่งทรอยก็ถูกวาดภาพอย่างมีเกียรติและน่าเห็นใจ การบรรยายฉากรบมีความสมจริงและน่าตื่นเต้นขณะที่ฉากพูดคุยก็แสดงให้เห็นอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครได้อย่างลึกซึ้ง อิทธิพลของโฮเมอร์ต่อวัฒนธรรมตะวันตกนั้นประเมินค่าไม่ได้ งานของเขาไม่เพียงเป็นต้นแบบของวรรณกรรมมหากาพย์ แต่ยังเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับศาสนาวัฒนธรรม และค่านิยมของกรีกโบราณ คำศัพท์และสำนวนมากมายในภาษาปัจจุบันเช่น ส้นเท้าอะคิลิส หรือ ม้าไม้เมืองทรอย มาจากเรื่องเล่าของเขา ที่น่าสนใจคือ งานของโฮเมอร์ถูกถ่ายทอดด้วยปากเปล่าเป็นเวลานาน ก่อนจะถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนักวิชาการเชื่อว่าบทกวีเหล่านี้เป็นการรวบรวมเรื่องเล่าและตำนานที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ก่อนจะถูกประมวลเข้าด้วยกันในรูปแบบที่เรารู้จักในปัจจุบัน แม้ในโลกปัจจุบัน เรื่องราวของโฮเมอร์ยังคงมีพลัง ประเด็นที่เขาหยิบยกมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงคราม เกียรติยศความรักความซื่อสัตย์และการต่อสู้กับชะตากรรม ยังคงเกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ในทุกยุคสมัย งานของเขาได้รับการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ละครและสื่อรูปแบบอื่นๆมากมาย บทเรียนสำคัญจากงานของโฮเมอร์คือ มนุษย์ทุกคนมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี แม้แต่วีรบุรุษก็มีจุดอ่อนและแม้แต่ศัตรูก็มีด้านที่น่าเห็นใจ ความยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบและบางครั้งชัยชนะที่แท้จริงอาจไม่ใช่การเอาชนะศัตรูแต่เป็นการเอาชนะตนเอง